สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Siam Society และวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ ในช่วงแรกของเราค่ะกับช่วง Siam Society ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามโซซ i ตี้ใครที่เป็นสายบุฟเฟ่ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะเราจะพาทุกคนมาฟินกันที่ Stella Palace ห้องอาหารที่ตั้งอยู่บนชั้น เจ็ดสิบเก้า ของโรงแรมใบหยกสกาย บอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้ม เพราะที่นี่เขาจัดเต็มลายอาหารรสเด็ดให้เลือกอิ่มอร่อยมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู ทั้งสไตล์จีน ญี่ปุ่น และยุโรป แต่ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือหมูหัน เป็ดปักกิ่ง เป็ดย่าง ซีฟู้ดสดใหม่ ข้าวพรีเมียมหน้าล้น ซูชิวากิว burn สเต็กนำเข้าและขนมหวานสไตล์จีน เปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์วันละสองรอบ รอบแรกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาและรอบสองเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโปรโมชั่นช่วงแนะนำราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเน็ตพร้อมบริการจุดชมวิวบนชั้น เจ็ดสิบเจ็ด และดาดฟ้าฟื้นหมุนบนชั้น แปดสิบสี่ ฟรี สามารถจองออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไบหยกบุฟเฟ่ ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า หก สาม เก้า สาม เก้า
ทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นโอ้โหบอกได้เลยว่ามีทั้งสาระประโยชน์ทั้งสาระความรู้แล้วก็มีความสนุกสนานมอบให้กับผู้ชมอย่างเต็มที่เลยละค่ะ และในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามทูเดย์ช่วงนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาฝากกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามทูเดย์เทปนี้ต้อนรับเทศกาลแห่งความมงคลโดยการพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสความอร่อยของขนมไหว้พระจันทร์ที่ร้านเบเกอรี่ฮัทขนมไหว้พระจันทร์เจ้าดังย่านบางรักที่สืบทอดความอร่อยมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี จากรุ่นคุณยายสู่ทายาทรุ่นที่ สาม ความพิเศษของขนมไหว้พระจันทร์ของที่นี่คือการทำในรูปแบบของ Handcrafted Moon Cake ปั้นสดด้วยมือทุกลูก อีกหนึ่งจุดขายคือความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครและไม่จำเจ โดยมีไส้ให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย รสชาติ อาทิเอสเปรสโซ่ลำไยสีทองมะม่วงน้ำปลาหวาน บิสคอฟคาราเมลเพื่อขยายฐานลูกค้าไปสู่ New Gen ส่งต่อเทศกาลไหว้พระจันทร์ให้ทันสมัยและไม่หายไปจากวัฒนธรรม
ทางเรานี่นะคะจะเด่นเรื่องขนมไหว้พระจันทร์ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีประวัติความเป็นมา เพราะว่าอาม่าเป็นคนทำขนมไหว้พระจันทร์ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆ ถ้านับถึงตอนนี้น่าจะมีตั้งร้อยกว่าปี เราก็คือ generation ที่ สอง และตอนนี้กำลังส่งต่อให้ generation ที่ สาม ซึ่งเป็นลูกทำค่ะ เริ่มต้นด้วยขนมไหว้พระจันทร์ สิบสอง รสชาติ ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว สิบสอง รสชาติก็ไม่เหมือนใคร เช่น Black Forest White Malt Butter White Malt อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วต่อมาเราก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ขนมไหว้พระจันทร์เราเป็นขนมที่มีไส้เยอะที่สุดในประเทศไทยคือร้อยกว่ารสชาติ รสชาติที่ top hit ของทางร้านนะคะ สิบ คนเข้ามา เก้า คนต้องซื้อคือเอสเปรสโซ่ลำไยสีทองจากลำพูนค่ะ ทำไมเราถึงมาทำตัวนี้ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเมืองไทยมีผลไม้ที่ดี แล้วลำไยสีทองไม่ได้หวานแหลมหอม เมื่อมาผสมผสานกับกาแฟแล้วมันเข้ากันดีมากค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เราคิดแปลก เนื่องจากตัวเองเป็นคนไม่ไม่เต็มร้อยอ่ะ เป็นคนไม่ค่อยปกติ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราต้องคิดอะไรที่ไม่ปกติ เราก็มาทำไส้มะม่วงน้ำปลาหวาน เป็นตัวที่ขายดีมากเช่นกัน มันเป็นขนมที่เวลาคุณทานคุณต้องค้นหาว่า เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่ในนั้น ส่วนรสชาติอื่นๆ ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลชอบ ส่วนปีนี้เรามีรสชาติใหม่นะคะ ก็จะเป็นรสบ๊วยอูเมะ ซึ่งเป็นใช้บ๊วยถึงสามสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ รสบิสคอปคาราเมล รสน้ำพริกกุ้ง แล้วก็รสโตเกียวบานาน่าค่ะ เสน่ห์ของทางร้านนะคะ ขนมเราทานแล้วแป้งไม่แป้งนุ่มนวลไม่ฝืดคอนะคะ เนื่องจากเรามีสูตรเด็ดของเราคือเราจะบ่มน้ำเชื่อมของเราไว้ถึง ห้า ปีในการผลิตขนมทำให้เวลาทานแล้วแป้งนุ่มนวลอร่อยค่ะ ไม่มีกลิ่นเคมีอย่างที่บอกแล้วไม่มีวัตถุกันเสีย วัตถุดิบของแต่ละรสชาติก็ไม่เหมือนกัน อย่างคุณทานร้อยรสชาติก็ไม่มีที่เหมือนกันสักรสชาติหนึ่งอะซึ่งวัตถุดิบเราบางครั้งเราต้องเฟ้นหาถึงนำเข้าจากเมืองนอกนะคะ ไม่ไม่ใช่เฉพาะของคนไทย แล้วบางอย่างที่เราคิดว่าในเมืองไทยเรามีของดีอยู่แล้ว เราก็พยายามดึงของไทยขึ้นมาผสมผสานกันเพื่อให้เกิดความเป็นเบเกอรี่ฮัทค่ะ คุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อขนมไหว้พระจันทร์ของเรานะคะ สามารถมาซื้อได้ที่หน้าร้านตั้งอยู่ที่ถนนสุรวงศ์ข้างๆโรงแรมมาริออทสุรวงศ์นะคะ
สำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้ทางร้าน Bakery Hut มีแพ็กเกจสุด limited ดีไซน์สวยหรูแฝงไปด้วยความมงคลให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็กเกจ ใครที่สนใจปักหมุดไปได้เลยที่ร้าน Bakery Hut and Tea Factory ตั้งอยู่ในซอยพัฒนาติดกับโรงแรม Marriott สุรวงศ์โทรสั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ แปด หก แปด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก แปด สี่ แปด หรือช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มที่ Bakery Hut สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
ในช่วงต่อไปของเรานะคะ กับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีงานอีเวนต์ดีๆ อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดตเริ่มงานได้ไปกันที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเปิดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่สองเป็นการยกระดับยุติธรรมทางเลือกยุติธรรมสมานฉันท์ไม่ใช่โจทก์และจำเลยหรือแพ้และชนะแต่เป็นยุติธรรมเพื่อสร้างความสันติและความปรองดองโดยการนำกฎหมายแพ่งเรื่องหนี้สินมาใช้ด้วยวิถีแห่งความเป็นธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนที่สนใจและลงทะเบียนร่วมงานกว่า หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า รายทุนทรัพย์ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทครับ
หนี้ครัวเรือนที่เป็นปัญหาปัญหาอันดับต้นของเป็นความทุกข์ของประชาชนเนี่ย ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเราก็เข้าไปช่วยลดภาระหนี้ไม่ได้ยกหนี้ให้นะลดภาระหนี้การลดภาระหนี้ก็เลยใช้ โครงการมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม คือ โดยใช้กฎหมายไกล่เกลี่ยซึ่งออกมา ก็เป็นการใช้กระบวนการยุติธรรมทางเลือกหรือกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์โดยที่สำคัญคือกระบวนการยุติธรรมปกติเนี่ยมันจะมีโจทก์จำเลยและมีการแพ้ชนะแต่การสมานฉันท์เนี่ยพอเลิกไปแล้วเกิดสันติภาพกันเกิดการปรองดองกันแล้วที่สำคัญก็คือเจ้าหนี้ก็ได้เงินคืนลูกหนี้ก็อยู่ได้แล้วก็ลดภาระแล้วก็แทนที่จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีก็ลดไปซึ่งต้องยอมรับว่าเราจัดมาปีนี้เป็นปีที่สองวันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของปีงบประมาณ ก็ประสบความสำเร็จถือว่าประสบความสำเร็จสูงสูงมากแล้วเป็นที่นิยม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ประชาชนมีความพึงพอใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณธนาคารบริษัทห้างร้านหรือเจ้าหนี้ทุกฝ่ายนะฮะวันนี้เราเปิดให้เข้ามาเป็นพื้นที่กลาง ก็การไกล่เกลี่ยก็คือเราไม่ได้ครอบงำลูกหนี้ต้องเคยไกล่เกลี่ยแล้วมีประสบการณ์ว่าไม่ใช่ไกล่เกลี่ยแล้วไปมารวมเงินมาใช้ก็จะผ่อนให้อยู่ได้ระยะยาวซึ่งซึ่งถือว่าโครงการนี้ ถือว่าเป็นโครงการที่ตรงจุดแล้วก็ประชาชนเรียกร้องครับคือปัญหาหนี้สินต้องแก้หลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือจะต้องทำให้ประชาชน มีเงินมีเงินนะมีเงินในกระเป๋าและอันที่สองจะทำไม่ให้หนี้เป็นภาระซึ่งการตั้งเป้าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมคือเราจะพัฒนาระบบการไกล่เกลี่ยเพื่อ ให้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมกับจะพยายามแก้กฎหมายและหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อจะ ช่วยเรื่องหนี้สินนะฮะเพราะว่าในเรื่องหนี้สินเราก็ยอมรับว่ามีหนี้บางบางส่วนเนี่ย อาจจะต้องแก้ในเชิงกฎหมาย
นับเป็นครั้งประวัติศาสตร์แห่งวัดแจ้งในกับเหรียญที่ระลึกกฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแจ้ง รุ่นเศรษฐีลูกพ่อแจ้ง ที่เหล่าดาราสายมูรวมตัวกันเป็นประวัติการณ์ร่วมพิธีพลีมวลสารสุดขลัง รวมไปถึงเซียนพระชื่อดังมากมาย พร้อมใจกันเดินทางเข้าสู่ประตูอีสานถึงที่โคราช เพื่อประกอบพิธีพลีมวลสารเหรียญกฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพิธีการดังกล่าวคือพิธีพลีมวลสารศักดิ์สิทธิ์เหรียญกฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงพ่อแจ้งรุ่นแรก เศรษฐีลูกพ่อแจ้ง มวลสารบืนยัน พันพระคาถาโดยพระมหาต่อเป็นประธานในพิธี โดยมีพลตรีนรทิพย์โพยนอก รองแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส และอิคคิวเศรษฐีมงคลยานเป็นผู้ถวายงานสร้าง
คือการพิมพ์มวลสารนั้น คือการได้นำมวลสาร หลายร้อยหลายพัน หลายหมื่นชนิด นำมา หลอมนำมารวม มาเป็นมวลสารหนึ่งเดียว เพื่อที่จะ ทำให้ เหรียญเศรษฐีลูกพ่อแจ้งนั้น เป็นเหรียญที่มีความพิเศษ ถือว่าเป็นการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อแจ้งเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อแจ้งแห่งวัดแจ้งใน ในการจัดสร้างวาระนี้เป็นวาระสำคัญ ก็อยากจะขอฝากศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัท นะเหรียญหรือวัตถุมงคลใดๆก็แล้วแต่ เมื่อมีไว้ก็เพื่อที่จะนะเตือนสติ ให้กับคนเรา ให้เรานั้นคิดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดี วัตถุมงคล หากจะดีแม้ปานใดแต่หากบุคคลผู้ได้บูชาไม่ประพฤติปฏิบัติไม่ได้มีคุณงามความดีแล้วไซก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่หาก วัตถุมงคลนั้นดีแล้วการปฏิบัติการ ทำตัวให้ดีสิ่งนั้นก็จะคูณเท่าพันทวีทำอะไรก็จะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความรุ่งเรืองสืบไป
เพราะวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ของเมืองโคราช ซึ่งอยู่กลางเมือง ถ้ามีการพัฒนา แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวโคราชหรือใกล้เคียงมาได้มี อีกวัดหนึ่งที่มาสักการะมาร่วมในการ ทำบุญก็ จะเป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้อง ของคนที่ร่วมทำบุญกันในวันนี้หรือวันต่อๆไป
เป็นการจัดสร้างเหรียญระลึกกฐินครับวัดแจ้งในเป็นกฐินปีแรก แล้วก็เป็นรุ่นแรกหลวงพ่อแจ้งครับผมรุ่นเศรษฐีลูกพ่อแจ้ง รายได้ก็จะนำไปร่วมบุญกฐินครับเพื่อบูรณะวัดแจ้งในครับผมตอนแรกก็มาขอพรหลวงพ่อแจ้งที่โบสถ์มหาอุดครับมาขอพรก็แบบรู้สึกได้ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าเป็นโบสถ์เก่าแล้วก็ท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองโคราชสามร้อยสามสิบแปดปีครับมวลสารก็จะมีหลวงปู่ศิลาเมตตาเขียนยัน และก็หลวงพ่อสมสมเด็จวัดกระพังสุรินทร์เมตตาเขียนแผ่นทองให้ครับแล้วก็มี เกจิพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั่วประเทศครับร่วมมอบมวลสารให้ครับวันที่ยี่สิบหกตุลานะครับเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับร่วมบุญกฐินวัดแจ้งในเป็นกฐินเป็นงานกฐินปีแรกครับครั้งแรกของวัดแจ้งในสามารถมาร่วมบุญกันได้ครับ
บริษัทกวางตงกรันเดอร์เอ็กซิบิชันกรุ๊ปจับมือภาครัฐเอกชน จัดงานมหกรรมธุรกิจร้านค้าอาเซียน นำผู้ประกอบการ ผู้ผลิต ผู้จำหน่ายสินค้าและบริการเครื่องอัตโนมัติ รวมถึงระบบเทคโนโลยีเพื่อธุรกิจค้าปลีกอาหารและเครื่องดื่มกว่า สามร้อย บริษัทจาก ยี่สิบ ประเทศ ร่วมจัดแสดงบนพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ณ อาคารแสดงสินค้า Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกิจกรรมแข่งขันค้นหาสุดยอดเชฟและบาร์เทนเดอร์ อีกทั้งการเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ที่น่าสนใจ การมีผู้เข้าร่วมงาน หนึ่งหมื่น คน สร้างมูลค่าซื้อขายรวมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายในงานมหกรรมธุรกิจร้านค้าอาเซียนครั้งนี้ประกอบด้วย หก โซนจัดแสดงหลัก ได้แก่เครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติและบริการเครื่องอำนวยความสะดวกอัตโนมัติ อาหารและเครื่องดื่ม ระบบการชำระเงินเชิงพาณิชย์ การตกแต่งและจัดแสดงร้านค้า การเก็บรักษาความสดและทำความเย็นและร้านสะดวกซื้อ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสรรค์แพลตฟอร์มความร่วมมือทางการค้าแบบบูรณาการ ที่เชื่อมโยงข้อมูลและส่งเสริมความสำเร็จร่วมกัน ซีนเขย่าตลาด เอฟ เอ็ม ซี จี เปิดตัวเทคโนโลยี เอ ไอ อัจฉริยะ พร้อมผนึกกำลังพันธมิตรจัดงาน Retail Summit สองพันยี่สิบห้า Perfect Store Unleashed ร่วมพลิกโฉมวงการค้าปลีกสู่ยุค Perfect Store ภายใต้แนวคิด Every Store Perfect พร้อมเปิดตัวแอปพลิเคชัน Scene Audit และ Scene Shop ที่มาพร้อมฟีเจอร์หลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ pain point ของทั้งแบรนด์และร้านค้าอย่างตรงจุด นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการผลักดันวงการค้าปลีกไทย ให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน
จริงๆ Scene น่ะไม่ได้เป็นบริษัทใหม่ เราอยู่มา ห้า ปีแล้ว แต่ว่าวันนี้เราพร้อมแล้วจากการที่ว่าเราอยากที่จะให้แบรนด์ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทย สามารถรู้จักเทคนิคต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้จากแบรนด์ใหญ่ๆ ระดับโลกหลายแบรนด์ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงจัดงานเปิดตัวในครั้งนี้ครับ Scene Audit เนี่ยจริงๆ คือแอปพลิเคชันที่เรา ทำเป็นตัวแรกนะฮะ เราให้กับน้องที่อยู่หน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Merchandiser นะฮะทำการจัดเรียงสินค้าเติมของจัดวางสื่อให้ถูกต้องตาม planogram หรือตาม เค พี ไอ ที่กำหนดนะฮะ เป็นการ set foundation เป็นการเซตรากฐานให้มันถูกต้อง ทีนี้เนี่ยพอเรา success จาก Scene Audit แล้ว Scene Shop เนี่ยเป็นตัวที่มาเสริม เป็นตัวที่มาต่อยอด จำที่ผมพูดบนเวทีได้ไหมฮะว่า Perfect Store นั้นเนี่ยมันต้องทำทุกวันนะฮะ น้องที่เข้าร้านอาจจะเข้าสัปดาห์ละครั้ง อาจจะเข้าสัปดาห์ละสองครั้ง หรืออาจจะเข้าวันเว้นวันนะฮะแต่เจ้าของร้านเนี่ยคือคนที่อยู่ที่ร้านทุกวัน Scene Shop จะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้กับเจ้าของร้านเนี่ยคอยรักษา Foundation ที่ Scene Audit Set เอาไว้ ทั้งหมดเนี่ยถูกเชื่อมกันด้วย Ecosystem ทั้งสองอย่างนี้คือความแตกต่างแต่เชื่อมโยงกันนะครับ ทีนี้ต้องถามว่า Scene ต่างจาก Product ต่างๆ ที่อยู่ในท้องตลาดยังไง ผมเห็นมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น เอ ไอ มากมายที่ที่มีอยู่ในท้องตลาด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสร้างความแตกต่างคือ เรามุ่งเน้นในการพัฒนาแอปพลิเคชันให้ตอบโจทย์ที่เป็น เค พี ไอ base เรายึดหลักจากการที่แอปพลิเคชันสามารถบอกน้องหน้างานได้ว่าอะไรที่ทำถูก อะไรที่ทำผิด ให้น้องแก้ไขที่หน้างานเลย ซึ่งแตกต่างจากแอปพลิเคชันที่เป็น เอ ไอ ทั่วไปที่ถ่ายรูปแล้ว extract information ออกมา แล้วต้องให้ทีมหลังบ้านมา translate อีกทีหนึ่งว่า next action คืออะไร สิ่งที่ Scene ทำคือเรา lead to action ลูกค้าต่างๆ ที่ใช้ของเราไปแล้วเนี่ยส่วนมากมีแนวโน้มที่จะใช้เพิ่มขึ้น ทั้งในแง่ของปริมาณความถี่ที่เข้าไปในร้าน และในแง่ของ category จากที่เขาเคยใช้อยู่ บางกลุ่มของสินค้า เขาก็ขยายไปทุกผลิตภัณฑ์ของบริษัทเขา หรือลูกค้าบางเจ้าเนี่ยเพิ่มจากการที่ใช้ในบางช่องทาง เช่นอาจจะใช้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใน ภายหลังเนี่ยเขาก็เริ่มใช้ใน Modern Trade เริ่มใช้ใน Convenience Store เริ่มใช้ใน แอล เอ็ม ที สามารถติดต่อที่ทางเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ scene dot cloud ครับ
ปิดท้ายที่ Disney Plus Hotstar เปิดตัวซีรีส์ไทยเรื่องล่าสุด สามสิบ เพิ่งเริ่มต้น The Thirsty thirty ซึ่งรีเมคจากซีรีส์จีนชื่อดัง Nothing But Thirsty และได้นักแสดงระดับซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยมาประชันบทบาทอย่างคับคั่ง อาทิมากกี้ราศีบาเลนซิเอกา มิ้นท์ชลิดา วิจิตรวงศ์ทอง มุกมุกดานรินทร์รัก อนันดาเอเวอริงแฮม พุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ เปอารักษ์อมรสุภาสิริ และออมสุชามนะยิ่ง ซึ่งจะสตรีม ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้บน Disney Plus Hotstar ครับ
เรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่า ไม่เคย drama แบบทั้งเรื่องขนาดนี้อะค่ะ ก็เลยพอเรามาอ่านบทอะ แล้วเรารู้สึกว่า เออ มัน มัน drama แบบหนักดี แล้วก็มันเป็น drama ที่คนเข้าถึงได้ง่าย เป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อะ อืม เป็นปัญหาชีวิตที่แบบ so classic แล้วก็หลายคนน่าจะสามารถแบบ คือมันเอา relate ได้ง่าย มีภรรยาคนที่มีลูกแล้วเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยคิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วย อืม ไม่ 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 ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นแบบนี้อะค่ะ
ในเรื่อง drama เหมือนกันค่ะ คือก่อนหน้าเนี้ยเราก็เล่น drama มา มาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันจะยากขึ้นตรงที่ว่า เหตุการณ์ drama ในเรื่องเนี้ยมัน เราไม่เคยเจอ แล้วมัน มันยากมาก ๆ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะ จะเจอในชีวิต dark คือบุษบา dark มาก คือเขาโตมากับไม่มีเลย แล้ววันหนึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองมี แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลา มองหาสิ่งที่ดีที่สุด อยาก อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมาก ๆ ก็เลยรู้สึกว่า คาแรกเตอร์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ยากมาก ๆ แล้วมันก็ไม่เคยเจอ
ก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ The Thirsty thirty นะคะ สามสิบเพิ่งเริ่มต้น ก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่ ยี่สิบแปด สิงหานี้นะคะ ที่ Disney ใช่
Disney Plus Hotstar ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ รับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้
เอ่อเป็นสามีภรรยามีลูกกันชีวิตทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีนะครับทั้งทั้งความรักทั้ง part ครอบครัวแล้วก็ part หน้าที่การงานของกันและกันครับแต่ว่าเอ่อมันก็มาเจอจุดเปลี่ยนในเรื่องของ part ความรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ต้องไปติดตามดูครับเพราะว่าเอ่อมันทำให้ครอบครัวเนี่ยไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะต้องแยกทางหรืออาจจะอะไรนะครับก็ไปดูได้ครับในเส้นเรื่องนี้ครับ
ที่จริงก็อยากให้ติดตามทุกเส้นเรื่องอะนะคะ เพราะว่ามันน่าติดตามทุกเส้นเรื่องเลย แล้วก็น่าจะได้แบบได้แง่คิดอะไรดีๆกลับไปค่ะ ใช่ พอเกิดขึ้นจริง ถ้า ถ้าแบบพูดอะคงแบบว่าฉันคงอย่างนั้นคงอย่างงี้คงอย่างงู้นเนาะ แต่เชื่อไหมเวลาเกิดปัญหาของตัวเองนะ คิดไม่ออกทุกทีเลยอะ ต้องแบบว่าต้องให้คนช่วยคิดทุกที ค่ะ
ยี่สิบแปด นี้ครับ สตรีมมิ่งทางเอ่อ Disney Plus Hotstar ครับ
ทุกๆงานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นและทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นโอ้โหบอกได้เลยว่าน่าสนุกน่าไปทุกๆงานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดิมแบบนี้ทางช่องแปดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ